กล้ามใหญ่จะแข็งแรงกว่ากล้ามเล็กหรือเปล่า สวัสดีครับผมมาร์คนี่คือช่อง ThaiTopFitness มีคนถามผมเพียบเลยนะครับว่าเขาอยากจะยกน้ำหนักได้มากๆเขาต้องเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อไหม วันนี้ผมจะพูดถึงขนาดของกล้ามเนื้อและความแข็งแรงว่ามันเกี่ยวข้องกันมากน้อยแค่ไหนครับ ถ้าเราจะพูดถึงการออกกำลังกายและความแข็งแรงของร่างกายนะครับ แน่นอนต้องพูดถึง fitway.com เป็นเว็บไซต์ที่ขายอาหารเสริมที่ดีที่สุดและถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ ใครที่ต้องการเพิ่มความแข็งแรงนะครับในการยกเวทแบบหนักๆนะครับ แน่นอนต้องเป็นตัว creatine แล้วก็ pre-workout เป็น X-Push ครับ เมื่อเราดูคนเล่นเวทแบบหนักๆเขามักจะมีกล้ามเนื้อที่แบบใหญ่โตมาก แต่บางทีเราเห็นคนที่กล้ามไม่ใหญ่มาก แต่ยกน้ำหนักได้อย่างมหาศาลครับ อย่างคนนี้นะครับน้ำหนักตัวของเขาอยู่ที่แค่ 70 กิโลนะครับ แต่ยก bench press ใน5 bench press นะครับ 170 กิโลก็ถือว่าโคตรแข็งแรง ซึ่งทำให้หลายหลายคนดูแล้วว่าเอ๊ะงงว่ามันกล้ามไม่ใหญ่มาก แต่แข็งแรงกว่าคนที่กล้ามใหญ่หลายหลายคนครับ แล้วขนาดของกล้ามเนื้อมีผลต่อความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน วันนี้ผมจะพูดถึง 4 อย่างที่มีผลต่อความแข็งแรงของร่างกายในการยกเวทแบบหนักๆในแต่ละท่าครับ 1. The law of specificity ก็เป็นกฎถ้าแปลแบบง่ายๆนะครับก็เป็นกฎของการฝึกซ้อมแบบเจาะจงนะครับหมายความว่าถ้าผมอยากจะวิ่งได้เก่งๆนะครับผมต้องใช้การวิ่งในการฝึกซ้อมนะครับผมไม่ควรจะใช้การว่ายน้ำในการฝึกซ้อม ในทางกลับกันนะครับ ถ้าผมอยากจะไปแข่งว่ายน้ำผมใช้การวิ่งในการฝึกซ้อม มันจะทำให้ผมจมน้ำนะครับไม่มีทางสู้ได้ ในการเล่นเวทก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าผมอยากจะยกเวทแบบหนักๆแล้วผมมัวแต่แบบใช้ bodyweight นะครับมันร่างกายของผมก็จะพัฒนาและแข็งแรงขึ้นในการใช้ bodyweight หรือว่าน้ำหนักตัวของผมนั่นเองนะครับ แต่การยกเวทแบบหนักๆมันก็จะไม่ค่อยพัฒนานะครับ ยกตัวอย่างถ้าผมวิดพื้นบ่อยๆ การที่จะวิดพื้นเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันง่ายขึ้น ผมจะเพิ่มจำนวนครั้งได้ต่อ1เซตว่าต่อ1 workout ได้ค่อนข้างสบายนะครับ แต่ถ้าผมนอนหงายปุ๊บแล้วก็ยกเวทแบบหนักๆ มันไม่ค่อยได้พัฒนาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าผมยกเวทแบบ bench press แบบหนักๆ 3 ครั้งถึง 5 ครั้งต่อ1เซตแล้วก็พักนานๆ แล้วก็เล่นแบบนี้ โอ้โหเนี่ยผมจะ bench press ได้หนักมาก แต่ถ้าขอให้ผมไปวิดพื้นแบบหลายครั้งมากๆ ก็จะสู้คนที่วิดพื้นอย่างเดียวไม่ได้ครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนในเมื่อเราเปรียบเทียบนักกีฬา 2 ประเภทที่มีกล้ามเนื้อแบบใหญ่พอๆกันนะครับ อย่างเช่น นักเพาะกายกับ powerlifter นะครับ นักเพาะกายจุดประสงค์ก็คือสร้างร่างกายที่สวยงามนะครับทำให้กล้ามเนื้อใหญ่มีความสมดุลมีความคมชัดนะครับ ขึ้นไปประกวดบนเวทีนะครับ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของเขาไม่ได้มีผลต่อการแข่งขันในกีฬาเพาะกายนะครับ เพราะที่นี่เขาก็จะมีการฝึกซ้อมที่จะเน้นการเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อแบบล้วนๆนะครับ ส่วนของ powerlifter เนี่ยเขาต้องใช้ความแข็งแรงในการแข่งขัน ความงามของร่างกาย ความ lean ความคมชัดนะครับ ไม่มีผลต่อการยกเวทของเขานะครับ จริงๆแล้วถ้า lean เกินไปก็มีผลในแง่ลบต่างหาก ถ้าเอาสองคนนี้นะครับไปเล่นท่า squat โดยปกติแล้วนะครับ คนที่เป็น powerlifter จะชนะนะครับ คนที่ถ้าจะให้เขาไปทำ bicep curl นะครับ 10 ครั้ง 12 ครั้ง 15 ครั้งนะครับ นักเพาะกายน่าจะยกได้มากกว่า เพราะว่ามันเป็นท่าที่เขาเล่นเป็นประจำและเป็นจำนวนครั้งที่เขาใช้เป็นประจำเหมือนกันครับ นักเพาะกายและ powerlifter ทั้งคู่เนี่ยแข็งแรงมากๆ แต่ความแข็งแรงไม่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากการฝึกซ้อมแบบเฉพาะเจาะจงครับ 2. เทคนิคนะครับ เทคนิคก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเหมือนกันครับ บางคนเขาเล่น squat ไปใช่ไหมแล้วก็มีคนช่วยสอนเขาในการเล่นท่า squat ที่ดีขึ้น ไม่ใช่ว่าเล่นผิดนะครับ แต่ปรับให้มันดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับเป็น high จาก high bar เป็น low bar หรือว่าเป็นการกลั้นหายใจแล้วก็เกร็งช่วงลำตัวนะครับ หรือว่าที่เราเรียกว่า brace นะครับ โอ้โหเนี่ยทำแล้วยกน้ำหนักได้มากขึ้นทันทีนะครับ ถามว่าเขาแข็งแรงขึ้นไหมก็ไม่ แต่เทคนิคของเขาดีขึ้นครับ 3. ขนาดของกล้ามเนื้อ แน่นอนครับขนาดของกล้ามเนื้อมีส่วนเกี่ยว คือสมมุตินะครับแบบง่ายๆ เรามีกล้ามเนื้อมัดหนึ่งครับที่ใหญ่แค่นี้ เรายังไม่เคยออกกำลังกาย ศักยภาพของมันยังไม่ถึง 100%การฝึกซ้อมแบบช่วงแรกๆนะครับ มันก็จะทำให้มันแข็งแรงขึ้น โดยที่อาจจะยังไม่ได้เพิ่มขนาดนะครับ แล้วมันจะถึงจุดจุดหนึ่งที่ว่ามัน 100%แล้ว นี่ก็คือความแข็งแรงแบบสุดๆ และของกล้ามเนื้อมัดนี้ ถ้าเราต้องไปอีก เราต้องพัฒนาต่อ เราต้องสร้างความแข็งแรงเข้าไปอีกนะครับ แน่นอนต้องเพิ่มขนาดแล้วครับ 4 ก็เป็นเรื่องของ genetics หรือว่ากรรมพันธุ์นะครับ แบบง่ายๆ มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก คนชอบมองข้ามจุดนี้นะครับ เหมือนกับว่ามันอยู่ที่เราล้วนๆครับ บางคนครับ คือถ้าเราเห็นแบบภาพแบบง่ายๆนะครับ เรามีนักบาสเกตบอลครับ สมมติว่าเนี่ยสูง 220 เซนนะครับ ให้เขาไป dunk ไม่น่าจะยาก แล้วก็มีคนแคระนะครับ สูงแบบแค่แบบ 80 เซนนะครับ ให้เขาไป dunk เนี่ยโอเค ยากมากเหมือนกันนะครับ กรณีนี้หรือว่าแบบตัวอย่างนี้นะครับ มันเห็นภาพแบบชัดมาก แต่ถ้าเราพูดถึงการเล่นเวทมันก็ ไม่ต่างกันครับ บางคนที่แขนยาวนะครับ ในบางท่าได้เปรียบนะครับ อย่างเช่นท่า deadlift นะครับ แต่ถ้าเป็นท่า bench press ก็เสียเปรียบไปนะครับ เพราะว่าเขาต้องดันแบบไกลมาก คนที่แขนสั้น นิดเดียวก็สุดแขนละ แต่คนที่แขนสั้นอาจจะมีปัญหากับการ deadlift นะครับ เพราะเขาต้องลงไปต่ำมากเพื่อที่จะยกน้ำหนักขึ้นมาครับ เพราะที่นี่ไม่ว่าจะเป็นสรีระร่างกายของเราความกว้างของไหล่ความยาวของแขนขานะครับ หรือว่าเป็นประเภทของ muscle fiber หรือว่ากล้ามเนื้อต่างๆ มีส่วนเกี่ยวหมดเลยครับ สรุปแล้วนะครับว่าเราต้องมีการออกกำลังกายแบบตามเป้าหมายของเราแบบชัดๆนะครับ คือเราอยากจะเก่งในท่า bench press ก็ต้องทำ bench press นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะวิดพื้น 2. เทคนิคของเราต้องเป๊ะมาก เราอยากจะ squat ได้หนักๆ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเทคนิคที่เป๊ะมากครับ 3. ขนาดของกล้ามเนื้อ ถ้าเกิดว่าเนี่ยเราเล่นไปทุกอย่างเป๊ะหมดเลยนะครับ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าเราเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อเข้าไปได้นะครับ ส่วนของ 4 นะครับก็เป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ มันก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะทำให้เราปรับเปลี่ยนท่าบางท่าให้ตรงกับกรรมพันธุ์ของเรา หรือว่าเลือกกีฬาที่ตรงกับกรรมพันธุ์ของเราไปด้วยครับ อย่าลืมนะครับว่าใครที่ต้องการอาหารเสริมที่จะช่วยในเรื่องของแบบพละกำลังหรือว่าแบบความแข็งแรงแบบระเบิดนะครับ หรือว่า explosive power แน่นอนครับ ต้องเป็น creatine กับ pre workout ช่วยเราได้ดีจริง ๆ นะครับ ใครที่ยังไม่เคยลองครับ ต้องลองครับ ส่วนของขนาดของร่างกายการเพิ่มน้ำหนักการลดน้ำหนัก ก็อยู่ที่ทั้งแคลอรี่และโปรตีนนะครับ ซึ่ง www.fitway.com ช่วยคุณได้ครับ โอเค ผมมีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเปิด notification ใครมีคำถามก็ทิ้งไว้ข้างล่าง แล้วก็เจอกันสัปดาห์หน้า เวลาเดิม2ทุ่ม สวัสดีครับ